สวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวน พันซีรีส์สองพันครับ ซึ่ง สวนยางนี้มีอายุ ย่างสี่ปีครับ เดี๋ยวเราจะวัดขนาดกันครับว่ามีรอบวงเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสองครึ่ง
ต้นนี้ห้าสิบสองครึ่งครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูต่อครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองวัดอีกต้นหนึ่งครับ
สิบ วัด อันนี้เล็กว่าฮิต
ต้นนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเซนครับ ครับเนื่องจากว่า สวนนี้ได้ปลูกใน ที่ดินที่เป็นที่ลุ่มครับ ตรงนี้เป็นที่นาเก่าครับก็เลยต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ สำหรับส่วนนี้นะครับปีหน้าเจ้าของคาดว่าน่าจะเปิดกรีดได้เลยครับ ครับเดี๋ยว เราจะพาไปดูแปลงกิ่งตาต่อนะครับ สวัสดีครับ